คุณสายฝนเกลียดคนหนึ่งมากๆเลยนะคะที่ทำงานเขามีผลต่อชีวิตเรามากค่ะเขามาใกล้กับแฟนเรายิ่งหวงเจ้าค่ะ
คุณสายฝนกำลังหึงนะสิ คนที่หึงเนี่ยมันต้องกลับมาดูภาวะหรือสภาวะธรรมที่เป็นอกุศล คนที่หึงเนี่ยเป็นอกุศลนะ สมมติว่ามีผู้ชายที่เรารักไปมองผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะมองด้วยเจตนาอะไร คุณฝนรู้หรือเปล่า แต่หึงเนี่ยมันคือความทุกข์ที่เป็นอกุศลของเรา เจตนาที่เขามองเขามองด้วยกุศลหรืออกุศลเราไม่รู้ แต่เราหึงเราหวงเพราะอกุศลของเรากลับมาดูอกุศลก่อน ให้มันถูกเบียดฝ่อไป และทำกุศลเราอาจจะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขามองได้เขาสื่อสารกับผู้หญิงคนอื่นได้ แต่ต้องระวังนะ เราไม่ระแวง ต้องระวังว่าอย่าใช้การมองนั้นเข้าไปสู่การ พากันตกเหวนะ ความรักเนี่ยถ้าไม่ชักสะพานหนีเนี่ยมันเดินไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้ มันทุกข์แน่นอนความรักคือความทุกข์แบบนี้ แต่ความรักที่มีความเข้าใจที่มีปัญญาไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ กลับมาดูว่าใจของเราอย่าหึงหวง แต่ให้ระวังสื่อสารเจรจา ขอร้อง และอาจจะต้องทำให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งรู้ว่าเราไม่อยากให้มีการก้าวร่วงให้ชักสะพานหนีให้เร็วค่ะ